ท่ามกลางหมู่เมฆสีชาดที่ถูกย้อมด้วยโลหิต เสียงกระพือปีกดังกึกก้องประดุจเสียงฟ้าคำรามเหนือป่ารอยต่อหิมพานต์ คมกรงเล็บกรีดอากาศ เวนไตยพุ่งดิ่งลงจากเวหาประดุจดาวตกสีเลือด ปีกสีแดงฉานที่ใครต่อใครตราหน้าว่าเป็นกาลกิณี กลับโบกสะบัดอย่างทรงพลัง ท่ามกลางฝุ่นควันและซากศพของเหล่านาคที่นอนเกลื่อนกลาด เขาไม่ได้สู้เพื่อเกียรติยศ เขาไม่ได้สู้เพื่อเผ่าพันธุ์ที่รังเกียจเขา แต่เขาสู้เพื่อความอยู่รอดในโลกที่ตัดสินค่าของคนเพียงแค่สีปีก สายตาของเขาจับจ้องไปยังขุนพลครุฑปีกทอง ที่มองลงมาด้วยสายตาเหยียดหยาม สงครามครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น และกลิ่นอายแห่งหายนะที่แท้จริงกำลังคืบคลานเข้ามาในเงามืด ภายใต้เงาปราสาททองคำที่ตั้งตระหง่านบนยอดไม้งิ้วเหล็ก เวนไตยเร้นกายผ่านทหารยามอย่างเงียบเชียบ ประดุจเงามืดที่ไร้ตัวตน กลิ่นกำยานหอมประหลาดโชยมาจากตำหนักส่วนพระองค์ มันไม่ใช่กลิ่นของเทพเจ้า แต่เป็นกลิ่นสาบสางที่ชวนให้ขนหัวลุก ผ่านช่องว่างของบานประตูสลักลายกนก เขาเห็นจอมราชันครุฑผู้สูงส่งกำลังก้มกราบดวงจิตสีดำทมิฬที่พวยพุ่งมาจากกระจกโบราณ ถ้อยคำสรรเสริญอสูรนรกลอดผ่านริมฝีปากของกษัตริย์ผู้ทรยศ พันธสัญญาเลือดถูกลงนามด้วยวิญญาณของพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์ที่หายสาบสูญไป เวนไตยแทบหยุดหายใจ ความศรัทธาทั้งหมดพังทลายลงในพริบตา เมื่อเขารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในน้ำแต่นั่งอยู่บนบัลลังก์เหนือหัวเขานี่เอง เพลง เสียงกระจกเงาโบราณแตกละเอียดดังกังวานไปทั่วตำหนัก เมื่อดวงตาของจอมราชันตวัดสบเข้ากับเงาของเวนไตย จับกบฏปีกโลหิตนั่นซะ อย่าให้มันรอดไปบอกใครได้ เสียงประกาศสิทธิ์แผดก้องพร้อมกับการปรากฏตัวของเหล่าองครักษ์เสื้อแพรทอง ที่พุ่งเข้าใส่ประดุจห่ากระสุน เวนไตยสยายปีกสีแดงฉานกระแทกบานหน้าต่างจนแตกกระจาย เขาตัดสินใจทิ้งตัวลงสู่ความว่างเปล่าเบื้องล่าง ท่ามกลางหอกซัดและธนูอาบยาพิษที่ไล่หลังมาติดๆ การไล่ล่าเหนือยอดไม้งิ้วเหล็กเริ่มต้นขึ้น เขาต้องบินหลบหลีกคมดาบของพวกเดียวกัน ที่ครั้งหนึ่งเคยเรียกว่าพี่น้อง บัดนี้ปีกสีเลือดของเขาถูกตราหน้าว่าเป็นกาลกิณีที่ต้องถูกตัดทิ้ง เขาไม่ใช่แค่นักรบที่ถูกทอดทิ้ง แต่เป็นพยานเพียงคนเดียวที่จะหยุดยั้งนรกบนดินครั้งนี้ได้
เสียงลมหวีดหวิวข้างหูค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยเสียงคลื่นที่ซัดสาดอย่างบ้าคลั่ง ร่างของเวนไตร่วงหล่นประดุจปักสีปีกหัก แรงประทะกับผิวน้ำสีน้ำเมือมเข้มข้นดังกึกก้อง แผ่ซ่านความเจ็บปวดไปทั่วสรรพางกาย ในความมืดมิดใต้พิภพบาดาล แสงสีฟ้าหม่นจากตะไคร่น้ำเรืองแสง เผยให้เห็นเงาร่างขนาดยักษ์ที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วภายใต้กระแสน้ำวน กรงเล็บแหลมคมและเกล็ดที่สะท้อนแสงแวววาว เวนไตรู้ตัวดีว่า ความตายที่เขากำลังเผชิญไม่ได้มาจากลูกธนูของพวกเดียวกันอีกต่อไป แต่มันคือนักล่าแห่งท้องน้ำที่รอคอยการกลับมาของอริเก่าอย่างใจจดใจจ่อ
ความเย็นเยือกของสายน้ำเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ปอด สติของเวนไตกำลังจะดับวูบลงในอ้อมกอดของความมืดมิด แต่แล้ว ร่างของเขาถูกฉุดกระชากด้วยพละกำลังมหาศาล ร่างกายกำยำที่มีเกล็ดสีเขียวมรกตเหลือบคอง รัดพันตัวเขาไว้แน่น ผิวน้ำแตกกระจาย เวนไตถูกเหวี่ยงขึ้นสู่ฝั่งหินหน้าถ้ำใต้บาดาลอย่างรุนแรง เจ้ามาทำอะไรในถิ่นของข้า เจ้าครุฑโฉด เสียงทุ้มต่ำและทรงอำนาจดังกังวานไปทั่วถ้ำศิลา อนันตชัยในร่างกึ่งมนุษย์ ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า แววตาของนาคราชหนุ่มเต็มไปด้วยความแค้นที่สั่งสมมานานแสนนาน หอกอาคมจดจ่อที่ลำคอของเวนไต พันธนาการครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เชือกหรือโซ่ตรวน แต่มันคือพันธสัญญาแห่งศัตรูที่กำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของป่าหิมพานต์ไปตลอดกาล
แสงตะเกียงน้ำมันพรายวูบไหวในความมืด เผยให้เห็นรอยแผลฉกรรจ์บนแผ่นหลังของอนันตชัย มันไม่ใช่แผลจากกรงเล็บครุฑ แต่เป็นรอยกัดกระชากที่ดำคล้ำด้วยไออสูร หยุดมองด้วยสายตาเยี่ยงนั้น เวนไต อนันตชัยลดหอกลงพลางเค้นเสียง เจ้าอาจคิดว่าข้าจะปลิดชีพเจ้า แต่ในขณะที่พวกเจ้ามัวแต่เสวยสุขในวิมาน พี่น้องของข้าถูกบางอย่างกัดกินวิญญาณไปทีละตน เวนไตเบิกตากว้าง ความหนาวเหน็บแล่นพล่านไปทั่วสันหลัง มันมาถึงที่นี่แล้วหรือ อสูรนอกมิติที่กษัตริย์ของข้าอัญเชิญมา อนันตชัยชะงัก แววตาสีทองวาวโรจน์ด้วยความแค้น กษัตริย์ของเจ้า สันทอมิตรกับอสูรนรกหรือ เจ้าพวกปักสีทรยศ
บรรยากาศในถ้ำศิลาพลันหนักอึ้ง ความโกรธแค้นระหว่างเผ่าพันธุ์กำลังถูกเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นต่ออำนาจมืดที่ไม่มีใครรู้จัก และพวกเขารู้ดีว่า หากไม่ร่วมมือกัน หิมพานต์ทั้งมวลจะเหลือเพียงชื่อในตำนาน
เงาตะคุ่มขนาดมหึมาเคลื่อนผ่านม่านหมอกหนาทึบของป่าหิมพานต์ริมตลิ่ง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งมากับลม ระวัง อนันตชัยแผดเสียง พร้อมพุ่งตัวผลักเวนไตยออก กุญชรวารีตัวมหึมาที่มีดวงตาแดงก่ำพุ่งทะยานขึ้นจากน้ำกายของมันเต็มไปด้วยเส้นเลือดดำปูดโปนและไออสูรที่กัดกินเนื้อหนัง เสียงกรงเล็บครุฑปะทะกับหนังหนาปานเหล็กกล้า เวนไตสยายปีกที่ยังบาดเจ็บพุ่งเข้าจู่โจมจากเวหา ขณะที่อนันตชัยตวัดหอกอาคมรัดพันและทิ่มแทงจากภาคพื้นดิน นี่ไม่ใช่การล่า แต่มันคือการสังหารหมู่เหล่าวารีสัตว์ที่ไร้ทางสู้โดยอำนาจมืด เวนไตและอนันตชัยหลังพิงกันท่ามกลางวงล้อมของสัตว์ประหลาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเทพ จังหวะการสู้ที่สอดประสานกันอย่างไม่น่าเชื่อทำให้เขาทั้งสองเริ่มรู้ซึ้งว่า ปีกและเกล็ดเมื่อรวมเป็นหนึ่ง คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในไตรภูมิ
แสงจันทร์นวลตา อาบไหลซากเทวไลยร้างที่ถูกเถาวัลย์อาคมพันธนาการ เสียงกระซิบของป่าหิมพานต์ยามค่ำคืน ราวกับจะเตือนถึงภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามา กษัตริย์ของข้าไม่ได้แค่ต้องการกำจัดนาค แต่เขาต้องการพลังอสูรมาเป็นนิรันดร์ เวนไตยกล่าว ขณะใช้เลือดของตนขีดเขียนแผนที่ลงบนพื้นหิน อนันตชัยปักหอกลงกลางใจเมืองนิมิต หากข้าลอบเข้าทางทวารบาดาล และเจ้าดึงความสนใจจากเวหา เราอาจมีโอกาสชิงตัวพยานที่เหลืออยู่ มากพอจะเปิดโปงความจริง นี่ไม่ใช่แค่การรบเพื่อเผ่าพันธุ์ แต่มันคือการกบฏต่อไตรภูมิ เพื่อรักษาสมดุลที่กำลังจะพังทลาย ความเงียบงันปกคลุมสองนักรบ เวนไตจ้องมองปีกสีแดงฉานที่เริ่มหายดี เขารู้ว่าหากก้าวเท้าออกจากเทวาลัยแห่งนี้ไป จะไม่มีวันหันหลังกลับได้อีกตลอดกาล
ม่านน้ำอาคมถูกแหวกออก เผยให้เห็นนครใต้บาดาลที่รุ่งโรจน์ด้วยแสงจากแก้วมณี แต่บรรยากาศกลับเย็นยะเยือกจนน่าขนลุก เวนไตเดินอยู่ท่ามกลางวงล้อมของทหารนาคราชนับร้อย ปีกสีแดงที่เปียกโชกถูกพับเก็บไว้อย่างเจียมตัว ภายใต้สายตานับพันคู่ที่จ้องมองมาด้วยความอาฆาตแค้น หยุดอยู่ตรงนั้น เจ้าครุฑโชด เสียงกัมปนาตจากผู้อาวุโสนาคราชผู้ครองบัลลังก์มณีแผดก้อง เจ้ากล้าดียังไง ถึงพาฆาตกรที่ฆ่าชีวิตพี่น้องเราเข้ามาเหยียบศักดิ์ศรีของชาวบาดาล หอกนับร้อยเล่มถูกจ่อเข้าหาเวนไตยในชั่วพริบตา อนันตชัยก้าวออกมายืนบังเพื่อนร่วมทางพลางตะโกนก้อง ฟังข้าก่อนศัตรูที่พวกท่านกลัวไม่ใช่ครุฑตนนี้ แต่เป็นสิ่งที่กำลังจะกลืนกินน้ำและฟ้าให้สูญสิ้นต่างหาก ความเงียบเข้าปกคลุมสภาลับ เวนไตยจ้องมองเหล่านาคราชผู้มีอำนาจ เขารู้ดีว่าหากเจรจาล้มเหลว บาดาลแห่งนี้จะกลายเป็นสุสานของเขา และความหวังเดียวของหิมพานต์จะดับสูญลงที่นี่
เวนไตยค่อยๆวางเกล็ดครุฑสีดำที่อาบไปด้วยไออสูรลงบนแท่นศิลา กลิ่นสาบสางของนรกกระจายไปทั่วสภาลับ จนผู้อาวุโสนาคราชต้องชะงัก นี่คือความจริง กษัตริย์ของข้าไม่ได้ฆ่าพี่น้องพวกท่านเพื่อใช้ชนะ แต่เขาต้องการเครื่องสังเวย เพื่อปลุกสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้เขาไกรลาศ เปรี้ยง ทันใดนั้น เพดานถ้ำถล่มลงมาพร้อมกับเสียงกระพือปีกที่คุ้นเคย กองทัพครุฑเสื้อแพรทอง บุกทะลวงลงมายังใจกลางบาดาล ทายาททรยศและพวกนาคชั้นต่ำจงพินาศไปพร้อมกับความลับนี้ซะ เสียงของสายลับในคราบองครักษ์แผดก้อง พร้อมกับการจู่โจมที่โหดเหี้ยม หยาดเลือดผสมปนเปไปกับน้ำตา อนันตชัยจ้องมองเวนไตยด้วยสายตาที่สับสนและเจ็บปวด ความไว้ใจที่เพิ่งก่อตัวขึ้น พังทลายลง พร้อมกับเปลวเพลิงที่กำลังเผาไหม้นครใต้บาดาลให้กลายเป็นนรก
ความร้อนระอุแผ่ซ่านทะลุผ่านมวลน้ำ เปลวเพลิงสีชาดที่เกิดจากมนตราพญาสุบรรณเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า เวนไตยกระชากดาบออกจากฝัก เสียงเหล็กปะทะเหล็กดังก้องท่ามกลางเสียงกรีดร้องของชาวนาคราชที่หนีตายอย่างอลหม่าน อนันตชัย ข้าไม่ได้เป็นคนพาพวกมันมา เวนไตตะโกนก้อง พลางใช้ปีกสีแดงบังหอกที่พุ่งเข้าใส่นาคราชหนุ่มที่กำลังเสียหลัก ควันดำจากการเผาไหม้อาคมเริ่มหนาทึบจนมองไม่เห็นทาง อนันตชัยที่เลือดไหลอาบหน้า มองเห็นเวนไตเข้าแลกชีวิตเพื่อปกป้องพี่น้องของเขา กำแพงน้ำที่เคยเป็นปราการถูกทำลายลงทีละชั้น หากพวกเขาไม่หนีออกไปจากที่นี่ในตอนนี้ นครบาดาลจะกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านที่ถูกฝังกลบไว้ใต้ปฐพีชั่วนิรันดร์
เผ
ปีกสีแดงฉานสยายกว้างสู้กับแรงดันน้ำมหาศาล เวนไตยพุ่งทะยานขึ้นจากผิวน้ำที่กำลังเดือดพล่าน ประดุจวิญญาณอาฆาตที่หลุดพ้นจากนรก ทางนี้เจ้าพวกสุนัขรับใช้บัลลังก์ทอง เขาแผดเสียงก้องกังวานไปทั่วฟ้าที่มืดมิดด้วยเมฆพายุ ดึงดูดสายตาของเหล่านักรบครุฑนับร้อย ให้ละทิ้งการตามล่านางนาคราช กระแสลมบ้าคลั่งปะทะเข้ากับร่างของเขา เวนไตบินวนเวียนอยู่กลางใจพายุ หมุนตัวหลบหลีกคมหอกที่พุ่งเข้ามาซ้ายขวาอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ เลือดสดๆสาดกระเซ็นจากรอยแผลใหม่บนปีก แต่ในตาของเขากลับวาวโรจน์ด้วยความแค้น เขาเห็นอนันตชัยเลือนหายไปในเงามืดของพงไพรเบื้องล่าง รอดไปให้ได้ สหายข้า เขาพึมพำกับตัวเอง ท่ามกลางวงล้อมของปีกสีทองที่ปิดล้อมเข้ามาทุกทิศทาง ประดุจกรงขังเวหาที่ไม่มีวันหลบหนีได้ผล แสงสายฟ้าที่เคยฟาดฟัน พลันถูกกลืนหายไปในความมืดที่ข้นคลัก เมื่อจอมราชันครุฑบนยอดวิมาน เริ่มร่ายมนตราต้องห้ามที่แลกมาด้วยดวงวิญญาณ จากยอดเขาไกรลาศ ม่านหมอกสีดำทมิฬพวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นฟ้า ก่อนจะแผ่ขยายออกประดุจกรงเล็บยักษ์ที่โอบรัดป่าหิมพานต์เอาไว้ภายใต้โดมมรณะ กรงขังหิมพานต์ถูกปิดลงแล้ว เสียงคำรามของเหล่าทหารครุฑดังกึกก้องไปพร้อมกับความกลัวที่เริ่มกัดกินหัวใจ เพราะแม้แต่แสงจากดวงอาทิตย์ก็มิอาจส่องลอดผ่านม่านอสูรนี้เข้ามาได้ เวนไตยที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่อาคม จ้องมองดูพฤกษาและสายน้ำที่เริ่มเหี่ยวเฉาและกลายเป็นสีดำ สรรพสัตว์ต่างพากันร่ำไห้เมื่อรู้ว่าพวกเขาถูกขังอยู่ในนรกที่ไร้ทางออก กรงขังนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อขังศัตรู แต่มันสร้างมาเพื่อเตรียมรับการตื่นขึ้นของนายใหม่ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า ภายใต้อาณาเขตที่ไร้แสงอาทิตย์ เสียงโห่ร้องของการสู้ตายดังกึกก้องขึ้นที่หน้าด่านวิมานฉิมพลี อนันตชัยนำทัพนาคราชฝ่าดงอสุรกายเงาทมิฬ เปิดทางให้ข้า ข้าจะไปช่วยแวนไต เขาตะโกนก้องท่ามกลางหาฝนโลหิตที่ร่วงหล่นจากฟากฟ้า ขุนพลนาคราชอาวุโสสหายร่วมรบของอนันตชัย พุ่งเข้าขวางกรงเล็บยักษ์ของอสูรที่กำลังจะขยี้ทับหน้า ไปซะอนันตชัย ปลายทางของไตรภูมิต้องฝากไว้ที่พวกเจ้า เสียงกรีดร้องสุดท้ายถูกกลืนหายไปในความมืด เมื่อร่างของเหล่านักรบผู้กล้า สลายกลายเป็นธุลี เพื่อเปิดเส้นทางเพียงหนึ่งเดียว มุ่งสู่ยอดเขาไกรลาศ อนันตชัยไม่แม้แต่จะหันหลังกลับไปมองหยาดน้ำตาที่ไหลนอง เพราะเขารู้ดีว่า ความตายของสหายจะสูญเปล่าไม่ได้เป็นอันขาด โซ่อาคมขาดสะบั้นด้วยแรงกระแทกจากหอกของอนันตชัย เวนไตยทรุดตัวลงกับพื้นหินที่เย็นเฉียบ ลมหายใจแผ่วเบาราวกับจะขาดห้วง ลุกขึ้น เวนไตย ป่าหิมพานต์ยังต้องการปีกของเจ้า อนันตชัยตะโกนพลางพยุงสหายศึกขึ้น ทันใดนั้น ขนปีกที่เคยเป็นสีแดงคล้ำประดุจเลือด กลับเริ่มเปล่งแสงสีฉาดเจิดจรัส ความร้อนมหาศาลแผ่ซ่านออกมา จนอักขระอสูรบนผนังถ้ำสลายกลายเป็นเถ้า มันไม่ใช่คำสาปแต่มันคือโลหิตปักษีอำพันสายเลือดบรรพกาลที่เกิดมาเพื่อแผดเผาความมืดมิดโดยเฉพาะ เวนไตยสยายปีกกว้าง แสงสีแดงนั้นรุ่งโรจน์จนกรงขังมืดมิดสว่างไสวราวกับรุ่งอรุณ บัดนี้เขารู้แล้วว่าเหตุใดกษัตริย์ครุฑจึงหวาดกลัวเขานัก เพราะปีกคู่นี้คือสิ่งเดียวที่จะปลิดชีพเทพอสูรลงได้
ปีกสีฉาด โบกสะบัดแหวกม่านมองอสูร เวนไตยพุ่งนำทางประดุจหัวหอกเพลิง โดยมีอนันตชัยในร่างพญานาคราชขนาดยักษ์เลื้อยขนานไปตามหมู่เมฆ บุกเข้าไป อย่าให้พวกมันตั้งตัวได้ เสียงตะโกนของนักรบทั้งสองดังก้องท่ามกลางเสียงประทะของมนตราและสาตรา เหล่านักรบองครักษ์เสื้อแพรทองที่เคยสูงส่ง บัดนี้ดวงตากลายเป็นสีดำสนิท พวกเขาพุ่งเข้าหาเวนไตยประดุจห่าเฟินที่ไร้ชีวิต แต่แสงแห่งโลหิตปักสีอำพันแผดเผาทุกสิ่งที่ขวางหน้าจนกลายเป็นจุณ ยอดวิมานฉิมพลีตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มันไม่ได้เป็นสีทองอีกต่อไป แต่ถูกปกคลุมด้วยเส้นใยสีดำ ประดุจรังแมงมุมยักษ์ที่สูบกินวิญญาณของป่าหิมพานต์ เวนไตยกำดาบแน่น เขาเห็นร่างของกษัตริย์ที่เขารักและเคารพ นั่งรออยู่บนบัลลังก์ที่รายล้อมด้วยกลิ่นคาวเลือด มหาศึกสุดท้ายเริ่มขึ้นแล้วณวินาทีนี้
ปลายดาบของเวนไตยสั่นระริกอยู่ที่ลำคอของจอมราชัน แต่สิ่งที่เขาเห็นในดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ความเครียดแค้น แต่เป็นความว่างเปล่าที่ลึกสุดอย่าง มันไม่ใช่ข้า เสียงแหบพร่าหลุดออกมาจากริมฝีปากที่ดำคล้ำ ก่อนที่ร่างกายของกษัตริย์ครุฑจะเริ่มบิดเบี้ยวผิดรูปประดุจขี้ผึ้งถูกไฟลน เปรี้ยง เส้นใยสีดำนับพันเส้นระเบิดออกจากร่างของกษัตริย์ ทะลวงผ่านชุดเกราะทองคำจนแตกกระจาย กลิ่นคาวเลือดผสมกับไออสูรที่รุนแรง จนทำให้อนันตชัยต้องผงะถอย ร่างของกษัตริย์ถูกกลืนกินและหลอมรวมเข้ากับเงาทมิฬ จนกลายเป็นอสุรกายร่างยักษ์ที่มีหลายเสียนและกรงเล็บนับไม่ถ้วน จอมอสูรนรกใช้ร่างของราชาครุฑเป็นสะพานเชื่อมข้ามมิติมาสู่หิมพานต์อย่างสมบูรณ์ เวนไตยตระหนักในวินาทีนั้นเองว่า แผนการทั้งหมดคือกับดัก เพื่อล่อให้นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดมาเป็นอาหารมื้อแรกของมัน
เสียงคำรามของอสูรนรกดังกึกก้องจนแผ่นดินไหวสะเทือน กรงเล็บทมิฬตวัดผ่านอากาศ หมายจะกระชากวิญญาณของปักษีปีกแดง ตอนนี้แหละอนันตชัย เวนไตยตะโกนสุดเสียง พลางพุ่งทะยานขึ้นสู่เวหา แสงสีชาติจากปีกอำพันสว่างวาบ ตัดผ่านความมืดประดุจดาบพาสวรรค์ ในขณะที่เวนไตยดึงความสนใจจากเบื้องบน อนันตชัยในร่างนาคราชมหึมา เลื้อยพันรัดรอบกายอสูร เขี้ยวอาคมฝังลงบนเนื้อหนังที่เน่าเฟะ แผ่ซ่านพิษนาคราชเพื่อสะกดพลังมืด นี่คือการสอดประสานที่ตำนานไม่เคยจารึก กรงเล็บครุฑและเขี้ยวนาคราชที่เคยห้ำหั่นกันมานับพันปี บัดนี้กลับทำงานสอดคล้องประดุจแขนขาของร่างเดียวกัน เลือดอสูรสีดำข้นสาดกระเซ็นไปทั่วแท่นพิธี แม้ร่างกายของทั้งสองจะสะบักสะบอมและโชกไปด้วยเลือด แต่เปลวไฟแห่งความหวังในดวงตาของพวกเขากลับยิ่งลุกโชนขึ้นกว่าเดิม
ท้องฟ้าเบื้องบนวิมานฉิมพลีเริ่มบิดเบี้ยว หลุมดำมหาศาลขยายตัวออก พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิตเข้าสู่ความว่างเปล่า มันแข็งแกร่งเกินไป อนันตชัย มนตราของพวกเราทำได้เพียงแค่ทวงเวลา เวนไตตะโกนผ่านเสียงพายุที่คลุ้มคลั่ง เขามองสบตาเพื่อนร่วมตายเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะสยายปีกสีฉาดที่บัดนี้ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เจิดจ้ากว่าครั้งไหนๆ ฝากดูแลหิมพานต์ด้วยสหายข้า เวนไตพุ่งดิ่งเข้าสู่ใจกลางหลุมดำ ประดุจลูกไฟสีเลือด ร่างของเขาเริ่มสลายกลายเป็นละอองแสงสีทองที่พยายามโอบรัดและปิดผนึกเงามืด อนันตชัยแผดเสียงก้องกังวานด้วยความเจ็บปวด ขณะใช้พละกำลังทั้งหมดระวังหลังให้จนวินาทีสุดท้าย แสงสีฉาดระเบิดออกท่วมฟ้า บดบังทุกสิ่งจนเหลือเพียงความว่างเปล่าที่เงียบงัน แสงสีทองแห่งรุ่งอรุณ สาดส่องลอดผ่านหมู่เมฆที่เคยรุ่งเรือง กลับมาคืนชีวิตให้แก่ป่าหิมพานต์ที่เกือบมอดไหม้ อนันตชัยยืนตระหง่านอยู่บนยอดเขาไกรลาศ ในมือของเขาไม่ได้ถือหอกแห่งสงครามอีกต่อไป แต่กลับโอบอุ้ม ขนปีกสีฉาด เพียงเส้นเดียวที่หลงเหลืออยู่จากแรงระเบิด กรงขังมรณะพังทลายลงแล้ว เผ่าพันธุ์ครุฑและนาคราชที่เคยเป็นอริ ต่างยืนเคียงข้างกันท่ามกลางซากปรักหักพัง จ้องมองดูขุนเขาที่ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีมรกตอีกครั้ง ไม่มีกษัตริย์ผู้ทรยศ ไม่มีสายเลือดชั้นต่ำหรือชั้นสูง มีเพียงนักรบที่ร่วมสาบานด้วยเลือดและจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงยามพลบค่ำ ชาวหิมพานต์จะนึกถึงปีกโลหิต ผู้สละชีพเพื่อนิรันดร์และนี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือปฐมบทใหม่ที่ข้ามพ้นกรงขังแห่งความบาดหมางไป